สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราพาเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะมา เดินงานงิ้วสุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2566 นะคะ มาชมบรรยากาศงานงิ้วสุรินทร์ในวันนี้นะคะ ผู้คนก็เดินพลุกพล่านนะคะ FC นะคะ คนมาเที่ยวงานงิ้วเยอะมาก บริเวณงานงิ้วก็จะมี เวทีการแสดงของ นักเรียนนะคะ กลุ่มนักเรียน อยู่มุมทางทิศตะวันตกนะคะ และก็อีกเวทีหนึ่งก็คือเวทีมังกรที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเปิดการแสดงของเด็กๆ โรงเรียนวานิชนุกูลนะคะ ขณะนี้เด็กๆก็กำลังแสดง วงดนตรีนะคะ ในมุมนี้นะคะ มุมทิศตะวันตก มีสนามเด็กเล่น แล้วก็ วาดภาพอีกหลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆสีให้เราได้เดินเที่ยวชมกันนะคะ บรรยากาศวันที่ 22 ก็คึกคักเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยมีชิงช้าให้เด็กๆได้โยเล่นด้วยนะคะ ในชิงช้า ทางก็จะจัดเป็นโต๊ะอาหารซื้ออาหารมานั่งทาน คนก็ จะเดินเที่ยวในงานต่างๆนะคะเที่ยวชม ต่างๆของกิน มากมายนะคะ ให้ได้เลือกกันนะคะ อันนี้ก็จะมาดูอะไรคะแวบๆแวมๆนะคะ น่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ เรากำลังเดินเข้าไปหน้าเวทีการแสดงนะคะเด็กๆก็กำลัง ทำการแสดงอยู่นะคะเป็นเด็กนักเรียนอนุบาลนะคะ มีผู้ปกครองนะคะ มาให้กำลังใจน้องๆนะคะ เยอะมากมายเลยค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ เราชมบรรยากาศนะคะ คนแน่นเลยหน้าเวทีนะคะเดี๋ยวชมบรรยากาศแล้วก็ไปชมน้องๆกันนะคะ ผู้ปกครอง ของนักเรียนโรงเรียนวานิชนุกูลนะคะ ก็มาให้กำลังใจน้องๆวานิชนุกูลกัน นะคะ
ลูกเดินขึ้นไปเลยนะครับ
เดินมาเป็นคู่ๆด้านหน้าหน่อยนะคะ ให้ท่านผู้ปกครองได้เก็บภาพความ
มาเป็นคู่ลูกมาเป็นคู่ข้างหน้า ถ่าย
น่ารักของเราหน่อย1 ปีมี 1ครั้งนะคะ
อย่าไปข้างหน้ามากนะลูกเดินไปถ่ายรูปข้างหน้าลูกไปถ่ายรูปข้างหน้าไปลูกไป
ระวังตกนะคะ
โอเคนะครับน่ารักน่ารักตามสไตล์เด็กอนุบาลหนึ่งนะ
บรรยากาศ หน้าเวทีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ น้องบอกว่าเพิ่งขึ้นเวทีครั้งแรกตื่นเต้นนะครับ
แต่ก็ทำกันเต็มที่นะคะโอ้โหมีบทซะด้วยไม่ธรรมดา
ยิ้มนิดนึงครับยิ้มนิดนึงนะลูกไปถ่ายรูปข้างหน้าหน่อยไหมลูก
เดี๋ยวเราจะให้เวลาท่านผู้ปกครองได้เก็บภาพสักครู่นะคะ
อย่า ไปหน้าเวทีมากนะลูกถอยหลังนิดนึงนะครับถอยหลังนิดนึงนะลูกนะโอเค รับตกนะลูกนะถอยหลังหน่อยลูกมาโอเคครับ นะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับถ่ายรูปเก็บแล้วเก็บภาพเรียบร้อยแล้วเราจะรับรางวัลด้านล่างด้วยนะครับ
ซึ่งบนซองรางวัลนะคะจะมีคูปองนะคะที่สามารถนำไปใช้ซื้ออาหารได้นะคะตลอดทั้งงานงิ้วและในซองชมพูนะคะมีเงินอยู่นะคะก็จะขอรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยตรวจเช็คด้วยนะคะเผื่อว่าเด็กๆจะเผลอวางไว้หรือหลงลืมเอาไว้นะคะหลังจากที่ดึงคูปองออกแล้วนะคะ
ต้องขอบพระคุณนะครับทางผู้จัดงานนะครับสำหรับรางวัลของเด็กๆในวันนี้นะครับจากทางคณะกรรมการงานงิ้วในปีนี้นะครับนำโดยท่านธนพัฒน์ปรีชาสิทธิศักดิ์นะครับและยังไม่เพียงเท่านี้นะครับเรายังมีรางวัลนะครับจากคณะผู้บริหารโรงเรียนของเรานะครับนำโดยท่านวรากรเลิศจรัสไพศาลนะครับมอบอั่งเปาซองเงินเล็กๆให้กับนักเรียนที่ทำการแสดงในวันนี้ทุกคนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคว้าหันค่ะ
เยอะมากเลยนะคะ
เดินลงจากเวทีได้เลย
ขวาหันลงจากเวทีได้เลยลูกโอเคครับไป
คว้าหันในซองนะคะในซองชมพูมีเงินอยู่นะคะหลังจากดึงคูปองออกแล้วอย่าลืมเก็บซองชมพูไว้ด้วยนะคะเด็กๆ
ถือไป นะครับ
ระวังค่ะ เป็นยังไงคะแค่โชว์แรก
สนุกสนานนะครับ
โอ้โห
เปิดแบบไทยไทยไทยบ้านนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็จะตามมาด้วยการแสดงแบบจีนซึ่งเป็นอะไรที่เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนเราเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับเพราะว่าเรามีคุณครูจีนนะครับที่จบจากประเทศจีนแล้วก็คุณครูจีนที่มาจากประเทศจีนนำวัฒนธรรมจีนมาเผยแพร่นะครับให้กับเด็กๆแล้วก็ส่งต่อให้ผู้ปกครองได้รับชมในทุกๆปีนั่นเองครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วอะค่ะแล้วโรงเรียนจีนของเรานี่ก็อยู่คู่กับงานงิ้วมาอย่างยาวนานเลยนะคะ
ถูกต้องครับผมก็เราจะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเพลงมาเลยครับ
เธอสวยเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่เข้าใจแต่เอวพี่ติดไฟ ผมแค่เชอเพชรพี่เป็นจีเขียนว่าบารมีพ่อเช้าตุรกีเย็นก็ไปตีกอล์ฟพี่ไปโตเกียวพี่ไปบัดปีพ่อแต่ว่านาฬิกาพี่ก็ใส่เอชาร์พี่ไม่โคตรเจ๋งพี่ไม่โคตรฮอตแล้วมันเกิดมองพี่เกิดตอนไฟช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครน็อตพอไปฮอตบ็อกแต่เธอไม่เไฟลุกแต่มาจากนั้นเป็นแต่งชุดทุกว่าเดี๋ยวจะเธอมาเล่นปักกระเป๋ายิงชุบจัดพาพี่เข้าไปชุดชุดว่าก็พี่คนจริงแรงจริงไม่ได้ก่อนไม่ได้แฟนไม่ขยับเข้ามาแดนไม่เคยไม่ต้องแอบตรงนี้แบบคนแหลกนั้นมาเป็นเลยดีที่แตกวิแหลกป้อมอยากแค่ไหนตัวคิดกับชี้แตก
น่ารักมากเลยอันนี้วันละหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ชุดน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับไม่ว่ากิจกรรมอะไรนะครับผู้ปกครองของเรา
ใช่แล้วค่ะ
support เต็มที่นะครับเสื้อผ้าหน้าผมเต็มที่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เลยทำให้มีการแสดงน่ารักน่ารักในวันนี้นะคะ
ครับผมเด็กๆครับถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับหนูระวังตกนิดนึงนะลูกนะมาข้างหน้าหน่อยลูกมาข้างหน้าหน่อยลูกโอเคเก็บภาพนิดนึงนะครับโอเค
อ่า
ถ้าผู้ปกครองยังไม่จุใจสำหรับการแสดงนะครับ การจะมูฟไปที่เวทีหงส์ด้วยนะครับ สามารถติดตามไปดูได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆของเรานะคะ ก็ถูกจองตัวถึง 2 เวทีเลยค่ะ ทั้งเวทีมังกรและเวทีหงส์นะคะ ที่อยู่ด้านข้างนะคะ เพื่อกระจายความน่ารักให้ทั่วถึงนะคะในงานนี้
ครับ สามารถตามดูได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องรีบไปต่อเวทีถัดไปลงจากเวทีได้เลยลูกขวาหันนะครับ
ขวาหันค่ะ
ลงเลยลูกตอนนี้คิวการแสดงอีกเป็น10รายการรออยู่นะครับมีเด็กๆดึงคูปองไปซื้ออาหารเสร็จโยนซองทิ้งเลยมีเงินอยู่ในนั้นนะครับเสียดายนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งคูปองนะคะสามารถใช้ได้ในทุกร้านในงานงิ้วของเราในค่ำคืนนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ เรามีพิธีกรไหมลูกวันนี้มีใครเป็นพิธีกรไหมครับ
ใครเป็นพิธีกรยกมือขึ้นค่ะ
ใครเป็นพิธีกรเอ่ยใครพูดลูก
นี่เลยค่ะ
ส้มคนไหนลูก
ขยับมาด้านหน้าเลยนะคะพิธีกรน้อยนะคะ
Good evening, everyone. My name is Songko from Little Go School. We are the way from K2/3 and K2/4. Tonight we are here to perform a show. We hope you will like it. Best, are you ready?
ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Ready มากๆเลยนะครับ
เธอสวยเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่เข้าใจ เอลพี่ติดไฟ ผมแค่เชอะเพชรที่จีเดี๋ยวบารมีพ่อเช้าตุรกีเย็นก็ไปแบงคอกพี่ไปโตเกียวพี่ไปบัตรกี่พ่อแต่ว่านาฬิกาพี่ก็ใส่ตาชาร์จพี่ไม่โคตรเจ๋งพี่ไม่โคตรฮอตยังไม่ตกทองแต่โดนไฟช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครน็อตพอไปฮอตบ็อกแต่เธอไม่เอ็กซ์ไฟลุกแต่มาจากนั้นเต้นเต้นทุกทุกว่าอยากจะเธอมาเล่นปักกระเป๋ายิงชุบดาดพาพี่ก็ไปชุดชุดว่าก็พี่คนจริงแรงจริงไม่ได้ก่อนไม่ได้แฟนไม่ขยับเข้ามาแดนไม่เคยไม่ต้องแอบ
การแสดง The Blast นะคะ จากนักเรียนชั้นอนุบาล2/3 และ2/4 ค่ะ
ครับผมเดินไปข้างหน้านิดนึงลูกไปถ่ายรูปให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ไป ถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ ให้เด็กๆได้
ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปหน่อยนะครับเดินไปด้านหน้าเลยลูก
ก็จะเป็นการแสดง ในงานงิ้วนะคะเราจะเก็บ
มาเลยค่ะ
ใครมีรางวัลอยากให้รางวัลเด็กๆสามารถให้ได้เลยนะครับหน้าเวทีน่ารักน่ารักนะ
บรรยากาศการแสดง ในงานงิ้วให้ชมนะคะ
ระวังตกนะคะ
ครับ ดูนิดนึงนะลูกนะผู้ปกครองนะครับดูด้วยนะครับ
งานงิ้วก็ ยังมีถึงวันที่ 24 นะคะเพื่อนฟรีเป็นงานบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยากต่ออยากต่อนะครับนะครับลูกเก็บภาพถ่ายภาพรับรางวัลนะลูกก้มนิดนึงนะลูกนะ
เมืองสุรินทร์ของเรานะคะ ดูบรรยากาศนะคะ
ต้องขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะครับสำหรับการ support นะครับเด็กๆนะครับในเรื่องของเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเลยนะครับ
ช่างภาพคนนะคะมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะคะ
มาจัดเต็มกันมากจริงๆนะคะในทุกชุดการแสดง
แน่นทุกวันนะคะ FC
ครับผมเสร็จแล้วเราขวาหันลงจากเวทีได้เลยลูกชุดต่อไปกำลังรออยู่นะครับ
ค่ะ ขวาหัน
ลงจากเวทีได้เลยนะครับ ลูกไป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  ลงจากเวทีได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับเด็กๆครับไปลูกไป โอเคครับผมการแสดงชุดนี้จากชั้นอนุบาล2/3นะครับและ2/4ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ มาชมการฟ้อนรำสวยๆจากเด็กอนุบาล3นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ชื่อชุดการแสดงอะไรคะคุณมิ
ครับผมเป็นรำฟ้อน